เชียงใหม่นี่บ่มีงานนะเจ้าบ่มีงานนอกที่อื่นนะนอกจากที่งานดอกไม้เนาะ เป็นงานชัมมิ่งแชร์นะชัมมิ่งแชร์เชียงใหม่นะ ชัมมิ่งเชียงใหม่เป็นงานมนต์เสน่ห์มนต์เสน่ห์ดอกไม้นะ มนต์เสน่ห์เชียงใหม่นะ โอ้ยดอกไม้สวนดอกไม้งามงามขนาดพี่เหนือมาแอวเนอะ มีโอกาสมาแอวนะเจ้ามีแหมหลายวันอยู่นะ มาแอวได้เลยเนอะนะ มาดูกางเกงตัวนี้ต่อนะหลังจากเราขีดแล้วนะคะเนาะสำหรับท่านนะคะ อาจจะ มาดูทีหลังเนาะก็ตรงนี้นะคะ เราเกล็ดนี่นะคะสองเกล็ดนี้รวมกันเป็น2 นิ้วครึ่งด้านข้างนี้อีก1 นิ้ว ด้านข้างฝั่งนี้อีกเราก็จะขีดเข้าไปอีก1 นิ้วนะรวมกันก็เป็น4 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวต้องขออนุญาตเลาะตรงนี้นิดนึง ขอบคุณนะเจ้าคุณธนงวันนี้ไปไหนพ่องอ้อเนาะไปไหนพ่องเนาะใครไปแอลที่ไหนพ่องฮะ แอลวันป้อที่ไหนกันพ่องเนาะเนาะแต่อากาศร้อนขนาดนะ อากาศร้อนนะช่วงแม่วันเนาะ นะเลาะนี้แป๊บหนึ่ง โอ้โหมองไม่เห็นเลยได้กับกางเกงสีเดียวกัน สีเดียวกันเด๊ะๆเลย ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณอันบ้านพี่เหนือเนาะมินตามีนนะขอบคุณนักๆนะเจ้าที่มาส่งกำลังใจให้กันเนาะ วันนี้ไม่ได้แว้นไปไหนเลยนะเจ้าเจ้านี่ก็แจ้งมาเนาะกับเนี่ยกับข้าวกับปลากินกันเสร็จแล้วก็ ไปไหว้พระนะเจ้าไปไหว้พระไหว้พระพิฆเนศเนาะแล้วก็ ไปธุระกันไปแวะซื้อของที่บิ๊กซีเนาะ เสร็จแล้วก็ปิ๊กเข้าบ้านมาก็พอเตี้ยงกึ่งแล้วเนาะ เตี้ยงกึ่งนะ แล้วก็ เนี่ยอย่างเสร็จเรียบร้อยสกรรมก็ออกมาเปิดร้านเลยนะเจ้าเนาะเพราะว่างานค้างอยู่ที่ร้านเยอะนะ ก็มาเลยมาทำงานต่อ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขายังไม่ได้ลงคลิปเนาะแต่คืนไปแอลมาก็ถ่ายมาอยู่นะ ถ่ายคลิปโอ้ไปดูน้ำพุมาเจ้างามขนาดเลยพี่เหนือมาแอลเนอะนะ มีโอกาสมาแอลนะเจ้าคุณลากก็ คุณลากหนองทรายก็สวัสดีครับคุณมินตาเจ้านะเจ้าเนาะ เนาะหลังจากที่เราเลาะเสร็จเรียบร้อยนะคะนะเราก็เย็บนะคะ เย็บที่เราขีดไว้เลยเนาะ ด้านข้างนี้ประมาณ1 นิ้ว เย็บตรงนี้เข้าไปก่อนนะคะ คุณณัฐกรไปหรือยังเนาะนะ ขอบคุณนะคะ11 ล้านกำลังใจนะคะนะเมื่อคืนนี้นะโอ้โหบรรยากาศประทับใจมากนะคะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะเนาะ เป็นน้ำพุนะเป็นน้ำพุแบบพุไฟเนาะ สวยงามมากนะคะแต่ว่า น่าเสียดายพี่เหนือกำลังว่าจะถ่ายคลิป2 กล้องเนาะ แหมกล้องหนึ่งถ่ายมาได้เลย เมมเต็มนะจ๊ะเมมเต็มโอ้ยนะดีนะว่ากล้องแหมกล้องหนึ่งดีอยู่เนาะถ่ายได้นะก็เลยได้มาอย่างหนึ่งกล้อง แหมกล้องนึงนี่บ่ได้ละตอนแรกว่าจะถ่ายไว้สองอันนะ โอเคนะเย็บนี้ก่อน เป็นว่าอันพอเขากดเนาะจะกดอันอย่างก็จะกดไลฟ์สดนะ เราก็เติมเน็ตไปเนาะ กดไลฟ์สดแล้วแบบ เน็ตบ่แฮงพี่เหนือ เน็ตบ่แฮงเจ้า ก็เลยไลฟ์สดบ่ได้นะก็เลย ถ่ายได้แต่ถ่ายไว้เนาะ ถ่ายไว้เดี๋ยวต้องมาตัดต่อแหมกำเนื่องจากมันเป็นกระท่อนกระแท่นนะเจ้าเนาะ พี่เหนือมินตาก็มองอยู่นะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะเนาะอากาศร้อนมากตอนกลางวันเนาะ ตอนกลางคืนแต่คืนนี้ไปนี่ ไปถึงปุ้นได้ไปดูรอบ3 ทุ่มนะพี่เหนือเพิ่นจะมีเนาะรอบทุ่มนะรอบ2 ทุ่ม3 ทุ่มแล้วก็มีรอบ4 ทุ่มเห็นรอบนึงนะ มีสี่รอบเนาะเพิ่นจะจัดแล้วเพิ่นจะจุดพลุนะน้ำเป็นพลุไฟเนาะพลุน้ำพลุแบบว่าโอ้นะสวยงามขนาดเลย ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวเชียงใหม่ช่วงนี้ได้มาดูนี่โอ้ยน่าจะประทับใจนะเจ้าเนาะ ดอกไม้ก็งาม เพิ่นจะมีสวนดอกเนาะ แล้วก็มีไฟนะ ก็จะอย่างก็เพิ่นฮ้องประดับไฟเนาะไฟประดับนะที่ต้นไม้อย่างนี้นะเนาะโอ้เพิ่นอย่างงามงาม ขอบคุณนะคะสิบเลิฟนะคะเนาะใครที่มาส่งกำลังใจมาจอดไว้ให้เนาะ หลังจากที่เราเย็บเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เนาะ เราก็เย็บเกล็ดตรงนี้เลยนะคะ เย็บเกล็ดข้างหลังเนาะ เย็บเกล็ดข้างหลังไว้นะคะ เดี๋ยวจะลองกดไฮไลท์กดตรงไหน